ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของซีเกมประเทศไทย ในปีที่จัดที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจครับ เป็นหนึ่งใน 7 คนที่ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้ซีเกม ไปไกลนอกเหนือจากอาเซียน ก็คือประชาสัมพันธ์ในอาเซียนด้วย แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกด้วย
หนึ่งในหนุ่มแก๊ง Friends of SEA Games
ก็ดีใจครับ ก็ซีเกมเป็นกีฬาที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็เห็นมาตลอดว่าแบบมีซีเกมตั้งแต่ เป็นรุ่นพี่ผมเป็นนักกีฬาจนถึงแบบบางทีก็เป็นเพื่อนๆผมเป็นนักกีฬา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรุ่นน้องๆแล้วเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเราก็เชียร์มาตลอดก็ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของซีเกมประเทศไทย ในปีที่จัดที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจครับ เรามีหน้าที่เป็น มาสคอต
เอามาสคอตเลยเหรอ
อ๋อประชาสัมพันธ์
โอ้โห
ประชาสัมพันธ์
เออ
แล้วก็วิ่งคบเพลิง
วิ่ง
เอ
เอาวิ่งเพิ่ม
เพิ่มเหรอ
อ
ด้วย
เฮ้ย
ต้องวิ่งเองด้วย
จริง
นี่พูดจริงปะเนี่ย
อันนี้ผม spoil ปะ
ไม่ spoil
ไม่รู้แล้วนะเธอ
แล้วเออ
โดนปรับปะอย่างนี้
เขาบอกพี่กันยัง
โดนปรับยัง
ยัง
อย่างเธอบอกแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ไม่ที่ อะไรที่เขาเลือกเราดีกว่า
เออ
อะไรที่เขาเลือกเรา
สาเหตุ
สาเหตุที่ทำให้เขาเลือกเรา
น่าจะเป็นการเล่นกีฬามั้งครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็ด้วยวัยที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนิดนึง
อ่า
ครับผม
หน้าตามีผลไหม
หน้าตาอาจจะมีผล เพราะว่าก็หน้าตาพอใช้ได้
อ่
รออยู่รออยู่
แต่ แต่
รอ
า
ที่แน่ๆชื่อเสียงมีผลแน่
อยู่
ชื่อเสียงก็มีผล
<laughs>
<laughs> ครับผม
เออ
แล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่คอยเชียร์ support ก็มีผล เพราะว่ามันจะได้ส่งเสียง ไปให้ดังว่าแบบซีเกมที่จัดที่ประเทศเรามีความสนใจจากทุก generation ทั้ง generation ผมแล้วก็ generation แฟนๆ แล้วก็หลายๆ generation ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งใน
เออ
7 คนที่ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้ซีเกม ไปไกลนอกเหนือจากอาเซียน ก็คือประชาสัมพันธ์ในอาเซียนด้วย แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกด้วย เพราะว่าด้วยความที่ ซีเกม co กับสมาคมซีรีส์วายถูกไหมครับ
อ่า
ซึ่งแฟนคลับซีรีส์วายก็ไม่ได้มีแค่ใน Southeast Asia เขาก็จะมีทางยุโรปด้วยทางลาตินอเมริกาด้วยอะไรเงี้ยครับ คนทั่วโลกก็จะได้เห็นซีเกมของประเทศเราครับ
แล้วอย่างเรื่องแบบการถือคบเพลิงอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพตั้งแต่เด็กๆที่เราเห็นไงอย่างเราเนี่ยเรา
ครับผม
มีภาพตัวเองในตอนวิ่งคบเพลิงไหม
ตื่นเต้นไหม
กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องวิ่งคนแรกหรือคนสุดท้ายครับ
อ่า
อ่า
แต่
เราต้องฟิตเราเตรียมยังไงถ้าก็ต้องวิ่งคบเพลิง
ก็ ต้องเตรียมวิ่ง
เราต้องฟิตยังไง
เออจริงๆมันต้องเตรียมท่ามาหรือว่า
เออมันแบบ
วิ่งไงให้ดูหล่อ
ก็คิดท่าอยู่ครับ ใช่ แต่ว่าก็พยายามจะทำยังไงให้มันไม่เบียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้เท่แบบเท่จริง ๆ
อ่า
ไม่ใช่เท่แล้วคนเอาไปล้อกันว่าแบบเบียว
แต่จริงๆเราทำได้ใช่ไหมถ้าเราต้องเท่
เออ
วิ่งแบบภาพจำ
คือในใจผมอะผมคิดว่าผมเท่
อ่า
อ่ะ
แต่ว่าในภาพที่มันออกมาผมไม่แน่ใจ
เออ
ครับ
คือมีภาพในหัวแล้วตอนนี้
มีแล้วผมจำเป็ดตัวหนึ่งได้ตอนเมื่อก่อนที่มันเป็น
เออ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 
มาสคอตซีเกมมันจะมีเป็ดอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่า
ท่านั้นเลย
จำแม่นเลย
เขาอาจจะให้เราใส่บัตรคอนแล้วก็วิ่ง
แล้วจะเอาผมมาทำไม
แต่สุขภาพร่างกายเราโอเคนะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้ที่เจ็บเอวเจ็บอะไรเนี่ยปวด
เฮ้ยโอเคโอเค โอเคโอเคครับแข็งแรงดีครับก็
เออ คือตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วจากการล่าสุดที่ไปหาหมอมา
ทุกวันอ๋อล่าสุดคือคอเคสครับ
อ่า
ใช่ น่าจะตีกอล์ฟหนักไปหน่อย
เออ
ใช่ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็แค่เมื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็แค่ไปแบบ ถ้าว่างๆก็ไปกายภาพให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม